สัปดาห์ที่ สอง ของการแข่งขัน Future Legend Global Event นะครับ มันก็ควรจะเป็นการแข่งขันสนุกๆ ใช่ไหมที่เหล่าสตรีมเมอร์แข่งกัน แต่ดันมีประเด็นดราม่าอยู่หลายประเด็นเลยล่ะครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเลิกแข่งในสัปดาห์นี้ครับ เพราะว่ามันไม่แฟร์สุดๆ โอเค เดี๋ยวเรื่องมันจะเป็นมายังไงนะครับ เราไปดูกันครับ Richman Shop นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมไวแถมผ่อนได้นะครับ ยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนครับ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เปิดให้เติมแบบ Open ไอ ดี กับเกม Arena Breakout Infinite ครับ เติมบนเว็บเนี่ยรับทันทีนะครับ Richman Coin ที่ใช้เป็นส่วนลด แถมมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน มีให้เลือกเติมเกมชั้นนำได้มากมายนะครับ จะบนเว็บไซต์หรือ Line สะดวกจ่ายช่องทางไหนก็จิ้มเลย คิดจะเติมเกมนะครับ คิดถึง Richman Shop ครับ ไปตามกันเลย เริ่มจากผมก็ลงแข่งตามปกตินะครับ โดยที่เราจะแข่งขันกันใน ที วี Station นะครับ ในหัวข้อ คิว ผมเริ่มต้นได้ดีเลยครับ โดยการเก็บ คิว สิบสอง คิว ไปถึง สอง ครั้ง แล้วก็ สิบสาม คิว อีก หนึ่ง ครั้ง แล้วผมก็อยากให้ทุกคนสังเกตในไฮไลท์ทั้ง สาม Raid ดีๆนะครับ มันจะมีจุดใหญ่ๆที่เป็นความผิดปกติของ Raid อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในไฮไลท์กันครับ ล็อบบี้ อ่า ออฟฟิศ ถ้างี้ออฟฟิศครับ มาถึงเน็ตเลยวะ เน็ตไอ้เชี่ย ของแม่งเยอะจัด ข้างบนหัว โอ้ไม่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 มันยิงกันเอง ได้นะ สิบสองตัว โอ้โห ไอ้เชี่ยถ้าเรายิงตัวนั้นทันสิบสามเลยเนี่ย โอเค เอามีคนตายละ รีเลทดิครับ รออะไรตอนนี้ ก็ผมหมดเกลี้ยงเลย โอ้ตรงนี้มันยิงกันอีกตัว อืม ผมนับได้สิบสองเองอะเสียดายวะ เราควรได้สิบสามสองเลทแล้วตอนนี้ เราจะตามที่หนึ่งมันทันอยู่แล้ว แม่งเสือกยิงกันตายเอง เราวิ่งมาแบบ High Speed Internet เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เก็บเสียงเหรอ นี่ไง ตัวท้าย ดูสิน่าจะสิบสามน่าจะสิบสามเท่าที่นับนะมันไม่มีทางเกินกว่านี้อยู่แล้ว นั่นแหละครับสิบสามตัว มาละ raid แรกเรียกได้ว่าผมกำลังเครื่องติดเลยนะครับมีโอกาสได้สิบสาม kill อยู่หลายรอบนะแล้วก็ทำมันได้หนึ่งครั้งต้องบอกว่าสิบสาม kill เนี่ยคือ kill ที่ max ที่สุดแล้วนะครับในแต่ละรอบไม่มีทางเกินกว่านี้นะครับใครที่ได้สิบสาม kill ครบห้า raid ก่อนเนี่ยก็จะเป็นอันดับหนึ่งไปนะครับใครที่ครบที่หลังก็จะเป็นอันดับสองอันดับสามตามลำดับตารางคะแนนณตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าอันดับหนึ่งถึงอันดับห้าได้สิบสาม kill แค่ประมาณคนละ raid สอง raid เองนะครับเรียกได้ว่ากำลังสูสีกันสุดๆนะครับและเราเองก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นอยู่แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พบว่า raid ที่ผมลงอยู่เนี่ยมีแต่ bot ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับโดยประมาณแล้วก็มี player นิดหน่อยเองนะครับประมาณแค่คนสองคนเท่านั้นแถมเป็น raid ที่หา kill ได้มากสุดแค่เจ็ด kill ด้วยไม่ว่าผมจะพยายามหาเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เจอ raid ที่คนมากกว่าเจ็ดคนเลยจริงๆครับ ห้านาทีแล้วเว้ยเกมคนไม่ครบแบบนี้ก็แย่เลยดิ raid หนึ่งสาลงมาถ้าแบบนี้เราไม่มีทางยิงถึงสิบสามอะถ้าเจอ raid เนี้ยถูกต้องไหมเกมแม่ง bug ละเนี่ย เอาพัดลมหน่อยคลายร้อน ประเด็นก็คือมันไม่ได้เป็นแค่บาง raid แต่มันเป็นทุก raid ครับและเป็นอยู่หลายชั่วโมงจนผมเอ๊ะ
What the fuck ทุกคนมันเงียบเกินไป
ไอดีเราติด bug หรือเปล่า ผมก็เลยลองลง stream แล้วไปกดแยกอีกสองเกมนะครับโดยกด Forbidden Zone ขั้นกลางรอบหนึ่งแล้วก็กลับมากด Lockdown Zone อีกรอบหนึ่งนะครับก็ยังพบว่าก็ยังเจอ raid bot อยู่ดีนะหลังจากนั้นบอกตามตรงนะครับผมหัวเสียสุดๆนะจนไม่มีอารมณ์ที่จะแข่งต่อเลยต้องไปกดโหมด Forbidden กับเพื่อนอยู่หลายตานะครับก็ผ่านไปหลายชั่วโมงครับในระหว่างที่ผมตายจากโหมด Forbidden อยู่เกมหนึ่งเนี่ยผมก็เลยลองกลับมากด Lockdown อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คว่าเรายังเจอห้อง bot อยู่ไหมกดไปสามตาครับแล้วก็มีอยู่หนึ่ง raid นะที่ผมได้ถึงสิบเอ็ด kill ทำให้ผมอยากกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่ง
เขาตีกับเชื้อใช่ไหมพี่เพชร
กันตรงเชื้อ ระวังระวังอุ้ย
มันอยู่ตรงไหนวะ
จะได้ปะ
โอ้โหจะ
What the fuck หมวกขาว <laughs> ก็จะหมวกขาวห้องแสน
เชื้อของเรากูเปิดไฟ
เนี่ยเพชร
ขอใหม่นะครับ
หมวกขาวตาย
ทิ้งไว้ก็ได้
ทีนี้เจอตี้เต็มนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูไปเซฟศพไว้
หมวกขาวสองตัวเย็บ
ใช่ป่าวะศพนี้
ทีนี้เจอตี้เต็ม
เซฟมาโซนได้ป่ะพี่ โอ้เหลือหนึ่งเซฟ ไว้เปิดเซฟไดเรกไปแล้วใช่ปะไว้
ยังแล้วเลทแบบนี้ไม่มาตั้งแต่เช้าต้องการเลทแบบนี้เว้ย
มันไปไหนต่อ ปลดล็อกเกินเจ็ดแล้วเหรอ
เนี่ยเกินแล้วเนี่ยกูฆ่าคนไปเกินเจ็ดแล้วหมวกขาวตัวหนึ่ง
อ๋อแล้วทำไงครับ
สวย
back to back to
ทำไงครับ
I don't know วะ
tournament or not
โอ้ โอ้ my god dude แค่แปดตัวเยอะอยู่อะ
โว้
ว้าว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 
ห้องนะพี่เบน
เอ็ม สิบหก
เออได้แต่กูมีแค่บางช่อง
เนี่ยเสียงเก็บเสียงเนี่ยมันคือบอทคนเว้ย เห็นปะมันมันไปแค่บอทเว้ยชัด สิบเอ็ด โอ้เป็นล้าน เอ อี เค เชี่ยโดนตัวไกลยิงโอ้โห หมวกขาวเฮ้ยเชี่ยหมวกขาวหมวกดำมาโหล GawGaBa วี เอส World พ่อมึงอะเฮีย How he not dead แตกชื่อว่าลอยตูดลูกท็อปเลยเหรอให้หัวทุกเม็ดเธอบอกไม่รักเจอกู <coughs> ชัด ขอโทษนะครับตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับห้องแสนครับผมไอ้เฮียมึงเล่นลูกท็อปทุกตัวเลยกูไม่เข้าใจพวกมึงฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นกับห้องแสนครับประกาศครับประกาศเฮ้ยไอ้เฮียตาที่แล้ว ดี วี ซี สิบสอง ลูกละ สี่พัน มั้งตานี้เก้าเก้าห้าเหมือนกันครับลูก สี่พัน เมื่อกูเลยแต่หลังจากนั้นมันก็วนเข้าลูปเดิมครับคือเราไปเจอห้องที่มีแต่บอทเหมือนเดิมนั่นทำให้ผมยิ่งหัวเสียหนักกว่าเดิมนะครับเพราะรู้สึกว่าการแข่งขันไม่ยุติธรรมเลยทำไมผมต้องมาเสียเวลาเล่นกับบอทโดยที่เราไม่มีโอกาสที่จะหา kill ที่เราต้องการคือ สิบสาม kill ได้เลยจาก raid พวกนี้ซึ่งผมก็มานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับก็พบทางแก้อยู่คือหนึ่งกดดูโอกับเพื่อนนะแต่เราจะได้ kill มากสุดแค่สิบสอง kill ครับแต่ก็ต้องพบว่าต่อให้เราได้สิบสอง kill ครบห้า raid เนี่ยมันก็ไม่ดีพอที่จะติด top ห้า สองก็คือใช้ วี พีเอ็นมุดไปเซิร์ฟอื่นและดูเหมือนว่าจะมีแค่เซิร์ฟออเซิร์ฟเดียวด้วยที่จะเจอคนเต็ม
เห็นไหมมันเป็นบอท
raid นะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเคยหลุดไปอยู่ครั้งหนึ่งก็ยังเจอ raid bot อยู่ดีนะและเซิร์ฟบ้านเรานี่ก็เจอแต่ bot เช่นกันนะครับอันนี้ผมพูดดักไว้เลยนะครับเผื่อใครมาถามอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้ วี พี เอ็น ล่ะคำตอบก็คือหนึ่งใช่หน้าที่ผมเหรอทำไมเราต้องลำบากเช่า วี พี เอ็น สอง เราต้องแบก ping ทำให้เสียเปรียบตอนกัน fight แล้วกว่าจะรู้ทางแก้คือการมุด วี พี เอ็น ไปเซิร์ฟนอกเนี่ยเราก็เสียเวลาแล้วก็เสียเปรียบไปเท่าไหร่แล้วทั้งๆที่ format การแข่งขันมันต้องยุติธรรมสินี่คือทัวร์นาเมนต์ที่มีเงินรางวัลนะเว้ยคือต้องบอกก่อนว่าสตรีมเมอร์โซนอื่นเนี่ยเขาเจอคนเต็ม raid ตลอดแต่ทำไม raid bot ถึงเกิดแค่กับโซนเราและอีกอย่างที่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่แฟร์มากที่สุดสำหรับการแข่งขันก็คือการเพิ่ม bot คนมาใน raid เชี่ยนี่มันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์การแข่ง kill แล้วนี่มันคือทัวร์นาเมนต์สำหรับคนดวงดีว่าจะเจอ bot คนแล้วเก็บ free kill ได้ครบไหมต่างหากความรู้สึกเหมือนซื้อหวยเลยมันไม่ได้วัดความสามารถของสตรีมเมอร์แบบเต็มที่เว้ยและถ้าคุณสังเกตดีๆ bot คนเนี่ยมันมักจะใส่ rig สีเหลืองแล้วยืนเออเออให้เรายิงอันนี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์ยังไงของมึงวะนี่ยังไม่นับประเด็นที่สตรีมเมอร์ทุกคนของรัสเซียที่ติด top ห้าเนี่ยแม่งเจอ Secret Document ทุกคนด้วยนะผมเล่นเกมเวนนี่มาทั้งชีวิตเนี่ยแม้แต่ขอบมันผมยังไม่เห็นเลยแล้วรู้ป่ะฝั่งสตรีมเมอร์รัสเซียเนี่ยมันเจอทุกอาทิตย์เลยของการแข่งขันนับตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆก็ลองคิดกันเอาเองแล้วกันว่ามันยังไงนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือช่องปลอมในกติกาเนี่ยเขียนไว้ว่าต้องเป็นสตรีมเมอร์ที่มียอดติดตามถึง ห้า ห้าร้อย นะครับใน YouTube หรือว่า Twitch แต่ก็ไม่ได้ผ่านการยืนยันตัวตนอะไรมากมายนะ มันเลยมีข้อสงสัยว่าสตรีมเมอร์บางท่านที่ลงแข่งเนี่ยไม่ได้ใช้ช่องของตัวเอง หรืออาจจะซื้อช่องมาเพื่อลงแข่ง ยกตัวอย่างหนึ่งช่องที่มีผู้ติดตามประมาณ ห้าร้อย พอดีนะครับเขาก็ลงแข่งแล้วก็แม่งได้แผ่นดิสด้วยนะ ผมเห็นเขาติด top หนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งด้วย ตอนนี้ไม่รู้ชื่อไปไหนแล้วอาจจะปลิวไปแล้วนะครับแถมมีข่าวลือว่าคนในตี้เขาแฮกด้วยนะ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ แน่นอนครับผมก็ส่ง feedback แบบจริงจังเข้าหลังบ้านโดยตรง โดย feedback ของผมก็คือ หนึ่ง การแข่งขันที่ไม่แฟร์ทำไมบาง raid เราเจอได้มากสุดแค่ เจ็ด คน ในขณะที่เซิร์ฟอื่นไม่เป็น สอง อัตราการ drop ที่ดูเหลื่อมล้ำจนเกินไปอย่างเห็นได้ชัด ผมว่านะตั้งแต่มีทัวร์การแข่งมาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการเจอ Secret Document เนี่ยอยู่ที่รัสเซียครับ สาม ไม่ควรมีบอทในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ สี่ การเปลี่ยน format การแข่งขัน ควรจะเป็นแบบโซโล่เท่านั้น และต้องไม่มีบอทแน่นอนครับทีมงานก็ตอบกลับมาว่านะครับก็ขอขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคุณอย่างจริงใจ ขณะนี้เรากำลังเตรียมเวอร์ชั่นสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีกำหนดเปิดตัวในไตรมาสที่ สาม และปัญหาหลายประการที่คุณได้แจ้งมาเนี่ยจะได้รับการแก้ไขในเวอร์ชันนี้ นอกจากนี้เนี่ยเรายังอยู่ในระหว่างการพัฒนาในโหมดการแข่งขันแบบโซโล่ซึ่งอาจจะเปิดใช้งานได้ในเร็วๆนี้นะครับอาจจะภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า คือต้องบอกว่าไตรมาสที่สามเนี่ยคือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยานะครับและนี่ก็คือประเด็นร้อนสำหรับการแข่งขันในทัวร์นี้แหละครับท่านผู้ชมครับหวังว่าสัปดาห์ถัดๆไปเนี่ยจะได้รับการแก้ไขเด้อทีมงานโอเคก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกันครับ